กดหน่อย เขาจะถ่ายรูป เหนื่อยโคตรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยคุณหมอเฮ้ย คุณหมอที่เหลือ
สวัสดีค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆทุกคนรับชมการแสดงละครใบ้ของสีชมพูได้แล้วค่ะ
ตัว ละครใบ้ เขาไม่อยากขายวัน
ทำไม
เขากลัวมัน
กลัวทำไมวะโอ้
เขากลัวมันนะ
โห
กลัว น่ากลัว คนน่ากลัว เฮ้ย
เสียง นี่สีอะไรแล้วนี่สีที่อะไรสี่ สี่แล้ว พอเราสีอะไรห้าเหรอ
สุดท้าย
นี่เหลือสีอะไร สีแดงไปแล้ว ปุ๊อยู่ไหนวะ โอ้
ไม่หรอกไม่กินละ ไข่ก็เมื่อยละกันนะ คนไม่ บอลเนี่ยเดี๋ยวยืมโบมันนะบอล บอลเดี๋ยวยืมโบมัน
เฮ้ยหวาน
เพื่อนวันดิ เพื่อนเพื่อน มันเสียงแมว มาเดียว เราต้องไม่ตลกแน่เลยบอล
น้องฮา บอลเปิดตัวฮาแน่แน่
จะไปเอามาอยู่ใกล้บอล คอร์ดแบบเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนข้อนะ
ในคนหนึ่งคนนั้น ในวันหนึ่งวันนั้น เคยผูกพันกันสักมากมาย
เป็นน้ำชา
เพราะวันที่ห่างหายมันเริ่มจางหายเพียงแค่เพราะเราไม่เจอกัน
คือว่าตัวเองเป็นน้ำชารอมแล้วนะ
ไม่เรียกร้องให้กลับมา หรืออะไร ทั้งนั้นเก็บเอาไว้แค่ส่วนลึก ซ่อนอยู่อย่างนั้น รู้ว่ามันไม่ไปไหน แม้กระทั่งตอนนี้เขายังอยู่ตรงนี้ ในภาพทรงจำที่จางจาง แม้ว่า เลือนหายหายว่าจะเลือนลางบางอย่างก็ยังไม่เปลี่ยนไป ในความทรงจำ ที่จางจาง
เสียงโคตรสั่น ฉันถือว่ามันจบละ
อืมปิดไฟยังไงวะมองบ่หัน โอ้ มองไม่เห็นเลยทีนี้ กล้อง โอ้
เอาครับเอาครับเปิดไฟได้แล้วครับเปิดไฟครับเปิดไฟ เปิดไฟครับเปิดไฟ ได้นะครับกี่โมงแล้วครับน้อง เมย์ ทำไมไม่บอกน้องนอนอ่ะ ทำไมไม่บอกน้องนอนอ่ะกี่โมงแล้วกี่โมงแล้ว
พี่ออฟบ้า
ไม่ต้องเลยเมย์
เพลงเองกับพี่ออฟ
เห็นให้มันต้าตลอดเลย